หวานพี่น้อง แซ่บเด้อสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่ลาสวัสดีรอบเที่ยง พาพี่น้องกินมันแก้ว นี่ก็ส่ำนี่ล่ะจ้า มากินมันแซ่บๆ นำกัน สู้เด้อพี่น้องครีเอเตอร์ พี่น้องร่วมบ้าน บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้า สวัสดีทักทาย สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดียามเที่ยงเด้อจ้าเด้อ นี่ก็ส่ำนี่ล่ะจ้า มากินมันแซ่บๆ นำกัน อยากสวัสดีทักทายเพื่อนครีเอเตอร์นำกัน ส่วนเพื่อนร่วมบ้านกะซ่างเพิ่นเนาะพี่น้อง คลิปเบิ่งว่าจะแซ่บบ่ แซ่บคือกัน อยากสวัสดีทักทายเพื่อนครีเอเตอร์นำกัน ส่วนเพื่อนร่วมบ้านกะซ่างเพิ่นเนาะพี่น้อง คลิป แม่ลาพากินมันแก้ว พอดีซื้อมันแก้วมาแต่ตลาดพี่น้อง มากินเบิ่งว่ามัน สวัสดีทักทาย แม่ลาก็สู้คือกัน เบิ่งว่าจะแซ่บบ่ แซ่บคือกัน นี่ก็ส่ำนี่ล่ะจ้า มากินมันแซ่บๆ นำกัน แม่ลาพากินมันแก้ว พอดีซื้อมันแก้วมาแต่ตลาดพี่น้อง มากินเบิ่งว่ามัน สวัสดีเด้อเพื่อนครีเอเตอร์นำกันทั้งหลาย แซ่บพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องกินมันแก้วแซ่บ สีม่วงพี่น้อง จะหวานบ่ มันแก้วพี่น้อง สวัสดีเด้อเพื่อนครีเอเตอร์นำกันทั้งหลาย หวานพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง เพิ่นถามว่าได้เหรียญแล้วบ่ แม่ลาก็ตอบว่า บ่จ้า บ่ทันได้ได้ หวานพี่น้อง แซ่บ สู้ต่อไปเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเด้อสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่ลาสวัสดีรอบเที่ยง พาพี่น้องกินมันแก้ว แม่ลาก็สู้คือกัน แม่ลาก็สู้คือกัน จะหวานบ่ มันแก้วพี่น้อง จักเพิ่นยากหยังนำเฮา เพิ่นจั่งบอกให้เซาเฮ็ดเซาทำ แม่ลาก็งงคือกัน ย่างเข้าไปในหมู่บ้าน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง แม่ลาพากินมันแก้ว พอดีซื้อมันแก้วมาแต่ตลาดพี่น้อง มากินเบิ่งว่ามันเตอ สู้เด้อพี่น้องครีเอเตอร์ พี่น้องร่วมบ้าน บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้า หวานพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้พาพี่น้องกินมันแก้วแซ่บ สีม่วงพี่น้อง แม่ลาก็สู้คือกัน หวานพี่น้อง แซ่บ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดียามเที่ยงเด้อจ้ะเด้อ หวานพี่น้อง แซ่บ แม่ลาก็สู้คือกัน จักเพิ่นยากหยังนำเฮา เพิ่นจั่งบอกให้เซาเฮ็ดเซาทำ แม่ลาก็งงคือกัน ย่างเข้าไปในหมู่บ้าน สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดียามเที่ยงเด้อจ้ะเด้อ หวานพี่น้อง แซ่บ สวัสดีเด้อเพื่อนครีเอเตอร์นำกันทั้งหลาย สวัสดีทักทาย ส่วนเพื่อนร่วมหมู่บ้านพี่น้อง เพิ่นมีแต่ว่าให้เซา เซาเฮ็ด เซาทำ จักเพิ่นยากหยังนำเฮาพี่น้อง พี่น้อง สีม่วงๆ หวาน สวัสดีทักทายเพื่อนพีเอส คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง จักเพิ่นยากหยังนำเฮา เพิ่นจั่งบอกให้เซาเฮ็ดเซาทำ เวลาก็งงคือกัน ย่างเข้าไปในหมู่บ้าน หวานพี่น้อง แซ่บ นี่ก็ส่ำนี่ล่ะจ้า มากินมันแซ่บๆ นำกัน